ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย อยู่กับผมสั้นเองอยู่ในเกม A Plague Tale Innocence ใน part ที่ หก นะครับ ต่อจาก part ที่แล้วที่เสียงผมไม่มีเสียงคุณไอซ์บับเบิลส์นะครับ เนื่องจากว่าไมค์มันจังไรนะ มันหาย ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นได้ยังไงนะท่านผู้ชม แต่ว่า part นี้เสียงผมระดับ โฟร์ เค แน่นอน ใช่ไหม
ชัดแจ๋ว
ใช่ เราก็ยังอยู่ในภารกิจลอบเร้นนะครับ เราจะไปเป็น spy กัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนที่ปล่อยเราเดินไปทางไหนแล้ววะเนี่ย อ๋อ อยู่ข้างหน้า ไป เราไปเริ่มกันเลยแล้วกัน ตอนนี้เราถูกจับตัวแล้วก็ถูกช่วยมานะครับ
Come on.
โดยกลุ่มกลุ่มคนปริศนา เฮ้ย ตรงนี้มันมีไฟ
แอสซัสซิน
ตรงนี้มันมีไฟเหมือนเพิ่งจุด
The guard.
แต่หนูไม่
Oh, that will make him move.
เออ จากหนู
What? How? A distraction.
เอ้า ยังไง
He's waiting for us to tell him where and what, so keep your eyes open.
อารมณ์แบบให้รอ จนกว่าตาจะเปิด กดอะไรวะ Look for the string for peace
The jugs, not very well placed.
ติด อ๋อ ให้ให้กด ให้กด
The cart,
อ๋อ
โอเคให้กดดู
that'll do the trick. Get ready. Uh, for what? To follow me.
สักกะเฮ้ย ทำเสียงว่ะ
ฉันมา
So he's your brother.
ดิเคทำสีอีกา
Come on.
เฮ้ย
ทีเซอร์
ดิเคทำสีอีกาได้ด้วย ผู้หญิงคนนี้มันไม่ ธรรมดา
Idea how many deaths were on our side?
ที่ตาม
Hard to say. Thousands for sure.
อ่ะเอา งี้เลยเหรอ
But rats make counting difficult.
ตามมัน
เออเริ่ม ไปภาษา
Hugo was alone with those butchers.
อังกฤษไม่โง่ไอ้เหี้ย
They won't hurt him. You don't understand.
โอเคครับ โอเคครับ
If he's afraid,
เราจะ เป็น
you have to be patient.
Assassin's Creed
Something. No.
We have to clear the way.
Rats have decimated Valois.
Do you see that? That won't make enough noise.
ไอ้เชี่ยมันคุยกันแบบไม่รู้จะแปลยังไงเลย
Reported from bites contagion. It is a divine plague.
คุยกันแบบกระซิบมากอะ แต่
เออ
And this is just the beginning.
ต้องทำไงได้มัน เป็นภารกิจลอบเร้นนี่
There's no room for a war in this.
จริงๆไม่เชิงภารกิจลอบเร้นหรอกเพราะเราไอ้
King Edward must order a retreat.
นี่โดนจับมา เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นปุ่มให้ดูนี่หว่า
Braziers made of metal.
โอเคกดได้ละ
No, we'd be blocked.
อ่า ตรงไหนดูได้วะ อ๋อ นู่น
The barrel with the spears.
เฮ้ย ไอเทม
Well done. Get ready to go.
แหมลืมไม่ได้เลยเกมนี้ เฮ้ย คนนี้มันทำเสียงไอ้นี่ได้ไงวะ
Get your up.
เฮ้ย เอ้ยไอ้กูว่าเราเจออิทาจิแล้วไอ้
จะบ้า
มึงใช้อีกาไงเนี่ย
Watch out for the bottles.
โอ้โห ใช้อีกาไอ้เหี้ย ไม่น่าเชื่อ
ตาได้อะ
เชี่ย
Hey, so we have a
เชี่ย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 ตายหาละ
Search the area.
แย่ละ แย่ละ แย่ละไอ้
มีเดิน
กูเผลอโดนชุดแก้ว แย่แล้วเว้ย
ให้มันเข้าไป
แย่ละ
Be careful.
ไง
มัน มันเห็นปะวะ
To wait between
โห เดินมาขนาดนี้
ไม่รู้ไม่รู้
เอ้ย มันโง่หรือมันมันโง่ มัน โง่
over there with their bows.
ที่แรงเลย
เก็บ
They're training
ไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้เดินชนแก้วแตกเกือบตาย
dead body. Yes, that's war for you.
ไอ้เหี้ยภารกิจลอบเร้นเกือบแตก
Uh,
That's how you teach a Valois a lesson.
ไอ้เหี้ยมันเอาคนมา เป็นเป้าซ้อมยิง
Is it true you killed French knights yesterday?
all right.
โคตรเหี้ย นะ
เฮ้ยมันใช่คนปะวะคนหรือว่าไอ้นี่วะหุ่น
Those arseholes charge in without thinking.
น่าจะเป็นคนแหละ
Let's go.
Eyes of themselves.
มัน
ใส่ผ้าคลุม
Heroes and their armor shining in the sun.
กูอยาก รู้วิธีย่องเลย ย่องแบบเร็วๆแบบนั้นมั่งจังไอ้เหี้ย
Just have to find the weak point and BAM!
รู้สึกว่าตัวละครอามิเซียแม่งย่องช้ามากเลย
อาจจะต้องอัพของนะอัพไอ้นี่ไง
Be careful.
ที่คาด
It was a hell of a fucking victory, I'm telling
Look, the bot. Yeah,
นั่นหม้อ
well spotted.
you. Guyenne belongs to England again, for sure.
ไอ้เหี้ยทำเสียงอีกาไงดูดิมันใช้อีกา
Look out there and
นี่เห็นไหมไอ้มันใช้อีกา
Well, be careful. You know our orders.
เนี่ยมันใช้อีกาด้วยด้วยไอ้เหี้ยอะไรมันจะหล่อที่เท่านี้ใช้อีกาจะมีใครในเกมนี้ใช้ได้อีกวะเหี้ยนอกจากอิทาจิไง
What sort of prisoner is worth such a high ransom?
เฮ้ยมีของให้ เก็บ
Valois children. The son and daughter of the knight Robert de Rune. Very good.
อันนี้น่าจะให้เราดูอีก
Knight of a tree, more like.
ปะวะ
His fighting skills from the time of the war are legendary, but he's no longer
เฮ้ย item ไม่ได้ไม่ได้เลยอันนี้ จำเป็น
ของ
in the service of King Philip. It is rather odd to be so interested in the children.
อันนี้น่าจะต้องรอ มันคุยกันเสร็จ
Why don't you go ask the sister some
อื ม
เพราะดูท่าน่าจะยังทำอะไรไม่
questions?
ได้
You must be awake.
Oh no, don't worry. It was bound to happen.
เขาบอกโอโนไม่นะจะบอกว่า don't worry ไม่เป็นไรทำไมมันเดินเร็วจังวะตัวละครฝั่งนู้นน่ะสงสัยอัพ AGI มาเยอะไอ้เหี้ย อัพ AGI จนแบบตันแล้วก็เลยไปได้แบบว่องไวทันใจ
This.
เป็น assassin ไม่แปลกหรอก
ไม่เปิดกล่องไม่ได้วะ
Not bad at all.
ไม่ได้
What are you doing?
หรอก
This is not the time.
มันน่าจะ ล็อกอยู่
I'm making your rescue profitable.
เดี๋ยว
That's what I'm doing. What about this chest?
มีอะไรเก็บ ได้ไหม
I saw
ทำอะไรไม่ได้เลย
powder. Probably for alchemy. Useless. I can use it. If you want me to open it, just say.
เราฉันสามารถใช้มันได้แต่ว่าฉันต้องการที่จะอะไรสักอย่างวะอ๋อนี่ไง
Would you, please?
ไอ้เหี้ยมึงเดินมาแต่แรกแต่มึงไม่เห็นกล่องไอ้นี่นี่มันเป็นไปได้เหรอ
อืม
<laughs> จะบอกนะตัว เอ บี ซี เกมนี้ก็โง่อีก
There you go. Enjoy. Well done.
เปิดเลย
I'm coming.
เฮ้ยมีของให้รูทอ่าไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่
Silence.
อันนี้กูรู้สึกเหมือนเสียงฝนใน เกมหรือมันเสียงฝนในชีวิตจริงวะเนี่ยไอ้เหี้ยรอบเลน
There are loads of them.
assassin ในเงามืด
ไอ้เหี้ยแล้วมันเดินอย่างนี้นี่ไม่เห็นจริงดิ ไอ้เหี้ย
Running out of bread and wine.
ข้างอ๋อคนเหรอ
เฮ้ยดูดิเดินแบบเดินแบบว่าแบบเฮ้ยเนื้อเนื้ออะไรวะเนี่ยเฮ้ยเหี้ย
ขอบสีเหลือง จอ เอาวัวหัน
It's the same story each time we win a battle.
โอ้ยเหี้ย
<sighs> You're crazy.
Half of the reserve.
โอ้เป็ด
What? We got through, didn't we?
เอ้ยหรือห่าน วะ
Just.
อันนี้เป็ดหรือห่านวะเมื่อกี้
หันหันหัน
ห่านใช่ไหมห่านตัวใหญ่
หันตัวใหญ่ไง
ดูดิ ตัวละครมันแม่งไปโคตรไวดูเราถ้ากูยืนปุ๊บมันน่าจะรู้กันทั้งดงนี้
เออ
เฮ้ยเอ้ย item item
My brother.
เก็บของกัน
Quickly.
เอาจริงดิ เดินไปแบบ แบบมา อยู่ข้างหลัง เนี่ย
Amicia, where is she?
ฮะ
อืม
เมื่อกี้เสียงฮิวโก้
The bastards!
Keep her with us, right, guys?
Come down.
No, no, please don't.
นั่นมันฮิวโก้
Just be thankful you're still alive.
ไอ้เหี้ยนี
Not everyone makes it around here.
่
Huh?
ทำไรอะ
What do you mean, the girl? Come on, spit it out. The girl's escaped! Her cage is open.
พวกมึงคิดจะทำอะไรฮิวโก้น้องชายกูไอ้พวกทุเรศ
Everyone's looking for her. Shit! Spread out! Watch the doors and stay on your toes.
อะไรวะอะไรวะ
Cage doesn't just open like that.
เกิดอะไรขึ้น
Might be the Valois doing.
Now's the time.
เฮ้ย เฮ้ยรู้สึกว่าเมื่อกี้มันเห็นอะไรมันเห็นกูเห็นอะไรแวบ
ถึงเวลาแล้ว
ๆเดี๋ยวเวลาช่วย
ต้องไปช่วยน้องไป
ตึงตึงตื้อดื้อดึงตึงตื้อดื้อดึง
Hugo, I'm here.
Amicia!
เบาๆ
Are you all right? Are you hurt?
ไอเด็กเวท
No, get me out, please.
กูมาช่วยมึงแล้ว
We have to get that cage down.
อ้าวแล้ว
It's all right, Hugo.
assassin
Listen, my sling. Did they have it when they locked you up?
Yes, they put it in the trunk, there.
อารมณ์แบบให้หากุญแจมั้ง
Right.
แต่ว่าเชื่อกูเหอะมันยังไงก็ต้องให้นี่เว้ยแต่ว่าให้หา ให้ให้ดูรอบๆก่อน ยังไงวะ มึงว่าจะใช่อย่างที่กูคิดไหม
จะยิงนะแล้วมันให้เวลาวิ่งกลับมา
มันกด อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันมีกล่อง
Over to you, Melly.
อ่าแม่สรุปก็คือเราไม่มีกุญแจแน่นอนเลยอย่างงี้
อ๋อนี่ เจ๊สะเดาะ
ต้องให้เจ๊เปิดเนี่ย เจ๊แกมีกุญแจ ปลดล็อกได้ทุกอย่าง
โอ้โห
ต้องมี key แน่นอนไง
Finally.
my key
Now, Hugo, I need to get the cage down.
ฮะ ได้ ได้แล้วเหรอ ไม่ ไม่ใช่ อ่า เออ ลืมไปแล้วต้อง stealth นี่หว่า เฮ้ย โต๊ะ craft เหรอไป craft แม่ง
มึงค้างยัง
craft อะไรได้ มั่งวะ
I must be able to free Hugo with my sling.
craft อะไรไม่ได้เลย โอเค ไอ้ craft พี่อะไรไม่ได้เลย
No, Amicia, I'm scared.
ฮะ อะไรวะ
Calm down, we're fine.
อะไรวะ
It was scary. I don't want to be scared anymore.
เกิดอะไร ขึ้น
Shit, I don't believe it.
ไอ้เชี่ยเสียง อ๋อ ได้ไงใช้ได้ละ
Fortunately, they are busy.
มันไม่ได้ยินจริงดิ
มันมาไป หน้าไอ้นี่
Melly, they look.
ป้ายมาแล้วมั้ง
เออ มีความเป็นไปได้
เตี้ยง ล็อก
แต่กูได้ยินเสียงมันอยู่อะไรดูอยู่ใกล้มากเลย
Easy.
น่า
They said someone's going to take me.
เอ้า
It's all right, Hugo.
แล้วมึงไม่ไม่ ไม่เปิด
We're going to get out of here.
ต้องให้กูเปิด โอ้โห ไม่เป็นไร ยังไงเขาก็เป็นผู้ช่วยชีวิตเรา
Amicia,
Oh.
they said they were going to take me away,
โอ้ อย่าเพิ่งซึ้ง เดี๋ยวเราจะตายห่ากัน
and I wouldn't see you again.
หมด
Well, now you know that's not true.
ซึ้งมากเลย
I'm here.
We're staying together,
ที่พี่กับน้องได้มาเจอกัน
right?
แต่ ว่าเราจะตายหากันหมด
Of course.
ก่อนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
And we're going to go with Melly. She's here to help us.
She's the thief.
And she's sorry she turned us in earlier. Aren't you, Melly? Yeah, I'm a bad girl. Happy now? Can we go? Take my hand, Hugo.
มึงคิดว่าเราต้อง หนีไหมมึงว่าเราต้อง
Let's get going.
หนีไปทางไหนวะ
Yes, there's a way out at the far end of the camp. If you really know how to use that sling, you'd better go first. Uh-huh.
ฮัลโหลไอ้อยู่ปะเนี่ย
อยู่อยู่
มึงว่าเราจะหนียังไงวะ
Tents! Search those tents!
เฮ้ย
กลับไปเดิม
เฮ้ย item เก็บของก่อน <laughs> เก็บของก่อน โอ้ยเฮ้ยของเยอะ ของเยอะ เอาวะ ไปทางไหน ไปทางไหน นำเลยพี่ ลูกพี่นำเลย
I want a team on the East Rampart!
แล้วยังไง หรือว่ากำลังหาทางอยู่ ฮะ ทำไม เอ็น พี ซี มันเดินเหมือนเดินตามเรา แต่ก็ไม่ใช่อะมันเดินนำหน้าเรา แต่กูไม่เข้าใจว่ายังไง
เออ
ยังไงวะ เจ๊ เจ๊ ยังไงเจ๊ กูจี้ตูดเลยไอ้เหี้ย
อืม
ต้องให้จี้ตูดใช่ไหมถึงจะเดินไอ้เหี้ย ถ้าดูมันเดินแบบแปลกๆอะ อ้าว อ้าว อะไรวะ กูไม่เข้าใจ เดินแม่งละ อ้าว อ๋อ สมเป็น assassin ไง assassin
ต้องหลบ
assassin เขาไม่วิ่งไง เขาเดินอย่างเดียว
เออ
ผมเป็น assassin จริงๆ อ้าว อะไรของมัน <laughs> อะไรอ่ะ กูไม่ get อ่ะ เอากูเดินก็ได้เหี้ย เอา assassin หาย เอาก็อยู่นี่
What the?
เชี่ย
Oh, that's probably nothing.
แล้วมันไปทางไหนวะเชี่ยงงวะ หรือว่าเราต้องเดินไปฝั่งนู้นวะ
อืมใช่
ว่าใช่วะ ถ้ามัน ถ้ามันเดินบอทแม่งเดินแปลกๆเงี้ย เชี่ยทำไมรอบนี้แม่งเล่นแล้วมันปวดหัวยังวะเหี้ย
I want a team on the East Ramp!
ใช่แหละ เฮ้ย
Soldiers! Huh?
เฮ้ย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 เชี่ยเกือบ เอออะไรไม่ไรทหารมันโง่ไอ้เหี้ย
Must have been nothing.
และหลังจากนี้โอ้ยเหี้ย เฮ้ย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 
อืม
เฮ้ยเฮ้ยไม่ทันแล้ว อันนี้ไม่ไม่ทันแล้วเว้ย
Huh? Something's going on over there.
เฮ้ยมัน เฮ้ย เออเวนละกลับนะไอ้ เงียบเงียบเงาในเงามืด
Come on, get a grip.
แล้วยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ยาไง ไอ้
ฟอลโลอืม
คาบก่อนนะ
ครับตรงนี้เลย
ใช้ได้ เราจะเอาตรงนี้เลยไหมหรือเอาไงดีวะ
อืม
เอาไงดี
มีคนเห็นไหมไม่มีไม่มี
ลมควันไอ้
เฮ้ยมันอีก
เชี่ยยังไงวะ มันไม่มีอะไรบอกเลยอะ เอาเป็นว่าเราคราฟไว้ก่อนแล้วกัน แต่ยังไม่มั่นใจว่าใช้ทำอะไร ไอ้เชี่ยเอ้ย คิดไม่ออกว่ะ เดี๋ยว เอาไงดีวะ เฮ้ยเฮียลืม เออเราเดินทางนี้ได้อยู่นี่หว่า เพราะว่าไอ้พวกเฮียนี่มันโง่ เออใช่ใช่เราเดินทางนี้ได้เดินทางนี้ได้ไป เฮ้ย
What?
ฮะทางไหนไม่เห็นวะ อู้อู้อู้เฮีย ไอ้มันคิดว่าเราเห็นไหมมันเห็นเราปะ
ไม่ได้อยาก
เฮียแล้วทางไหนวะ ทางไหนต่อวะ
Huh?
แย่แล
ตัน้
วเอา
I can't see anything! Move it! She couldn't just get out like that!
เฮ้ย
Hey?
เฮ้ยเฮ้ย
What was it? What? Hey, you! You there!
ไอ้เชี่ย โอ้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 จุกจุกจุก
Nothing to report from my side.
ว้าว จุกก่อนจุกจุกจุกไป เชี่ยประเด็นคือไม่รู้ทางอ่ะ
เฮ้ย ใช่ครับ
ฮะ
There is something.
เชี่ย
Sound the alarm! Intruders!
เชี่ย
They're around here somewhere. What's that?
คือปุ๊บไอ้เหี้ยไม่ทัน
เฮ้ย
ธนูข้างหลังทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ธนู
ไอ้นี่มันกำลังรถไอ้นี่กำลังรถ เชี่ยเป็นการรอบเล่นที่ยากจังวะไม่มีอะไรบอกเลย
Huh?
อืม
What did I
โอ้ย
เฮ้ย
just...
เชี่ย
Over here! Now!
โอ้จบแล้วชีวิต
They're here! Anyone see out? Keep searching.
จบแล้วชีวิตกู
Don't let her get away. Get over here, boys!
โอ้ โหเย็ดเป็ดกูวิ่งแล้ว โอ้โห
ไปไปเหี้ยไป
พระเจ้าพระเจ้าหลบหลบ
แทงรู้เลย
เฮ้ย
กูไม่ทันละ
มีการเคาน์เตอร์ได้แต่ว่าไม่เอาดีกว่าเหี้ยมันเสียของเปล่า เฮ้ยยากจังวะ
ไม่มันไม่ได้บอก
ฮะ อะไรนะพูดใหม่
ไม่ได้บอกเลยว่าให้เราไปทางไหน
ยากจังวะ ทำไมภารกิจรอบนี้มันยากจัง มันต้องเดินกลับหรือมันต้องเดินไปทางไหนอันนี้กูงงแค่ตรงนี้แหละเว้ย
ถึงประตู เราใกล้จะถึง
ยากว่ะ
Soldiers!
โอ้ยเฮียลืม
Still nothing. Are you sure she didn't leave the camp? Spread out! Split up!
มันต้องเดินกลับมันต้องเดินไปทางไหนกันแน่วะ โอ้ยเฮียนี่มันเดินกลับมา
เดี๋ยวก่อนดิ
โอ้ย
Rat. No, it was a lot bigger.
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเดินผ่านแบบด้านด้านๆเออ เฮียเอ้ยยังไงดีวะ คิด ไม่ออก
No need to sound the alarm.
อ่ะหรือเราต้องไปดู YouTube จริงๆไว้เฮียตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยกูว่ากูว่ามึงลองไปทางไอ้ตรงหน้าดูก่อนเลยเผื่อมีทางออก
ทางไหนทางตรงหน้าเนี่ยนะ
ที่เราไปทหารเยอะอ่ะ
อ๋อเออต้องรอเฮียนี่เดินกลับไปกัน แต่เสียงมึงแลดูกระตุกแปลกๆ เสียงมึงแลดูกระตุกแปลกๆเฮียกระตุกแล้วก็หาย เดี๋ยวรอแม่งไปก่อน กูว่ามึงอาจจะต้องออกดิสเข้าดิสใหม่ไอ้เหี้ยเสียงมึงแม่งโคตรกระตุกเลย
What was that?
ฮัลโหลฮัลโหล
It's nothing.
ฮัลโหลฮัลโหล
อืม
ไหนมึงลองพูดดิ
ว่า
เออเนี่ยเนี่ยเสียงกลับมาปกติแล้วเฮีย แต่ประเด็นคือเชี่ย
What the? What was that? Hey! Come to Daddy. Hey.
No trace of it. Maybe she's still close.
Nothing.
เฮ้ยมันจะยิงอยู่งั้นตลอดเลยปะวะ
Oh well. Probably for the best.
Already killed someone tonight.
เฮ้ยเอ้ยรอรอก่อนรอ
น่าจะ
You're next.
รอรอก่อน
Don't be shy.
เกตรถละ
รอเกมมันลดให้เยอะกว่านี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเดินหน้าต่อ ประเด็นคือหลังจากนี้จะทำยังไงเว้ย
ต้อง stealth ไว้ที่รั้ววะมีทหารอยู่ข้างหน้าคนหนึ่งต้องวางยาสลบสักคนหนึ่งอ่ะ
แต่แม่งไม่มีอะไรบอกเลยเว้ยเฮียทำไมรอบนี้ยากจังวะ
มันน่าจะให้เรารู้หมดแล้วล่ะว่า item มันสามารถทำอะไรได้และให้เอาไปประยุกต์ใช้เอง
เฮียแล้วกูไม่อยาก
Are they fucking with us or what?
ใช้เสียเปล่านะโดยเฉพาะยาสลบเนี่ยครับของใช้ของคราฟเยอะมาก
Come on. Huh?
ของก็มีเยอะนะซัน
เชี่ย
Them again.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ขึ้นสีแดง
ของปลาล่ออะซัน
ฮะ
Hi.
กระถางต้นไม้ไอ้กระถางไอ้แจกันนี้โอ้นี่นี่นี่ถ้ามันเดินมามึงวางยาแม่งเลย
เชี่ย
Others.
เขียน assassin ไปผลหาแม่มึง
You there!
เชี่ยเฮ้ยกู
Stop!
เอา
สามารถทำนี้ได้
I said stop!
กดไม่ได้เหรอไม่ทัน
รอรอรองี้ นี่ไง
โอ้ยมันขึ้นแดง กูวิ่งเลยกูวิ่งไปเลยวิ่งวิ่ง
ไม่ได้มันเห็นมันเห็น
What?
เฮ้ย
เยอะ จังไอสัตว์
See what we can see.
ยัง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 ไม่แดงสุด
ไอซันข้างหลังมันแดง
มันไม่มันไกลมันไกลมันไกลเว้ย
ไอ้เหี้ยไม่มาอีก
ถ้าเป็นพลธนูมันจะมันจะไม่วิ่งตามเรามาเว้ย
ไอ้โง่ไม่มา
Uh, nothing over here.
แล้วมึงจะทำไงต่อมึงก็จะวางยาไอ้ตัวพลธนูต่อไง
ครับครับได้อีกอันหนึ่ง เอาไงดีวะครับเลยแล้วกัน
เฮ้ยมึงกูว่านะมึงเอาแบบเอาชัวร์มึงเอาไอ้หนังกระติกยิงแม่ง
มันยิงไม่ได้ดิ
ยิงไม่ได้เหรอโอ้แย่ว่ะ
กูไม่เคยเอาไปยิงคนเลย
หมดแล้วน่ะอ๋อเหลืออันเดียว
มีแต่ทำให้มันรู้อะ ปาได้เราปาได้เว้ยมีแจกันอยู่
เออ ได้ปลาได้งั้นงั้นไปไปไปเลย
ปาตรงนั้นนะ
เออ ให้มันหันไปอ่ะ
That sound. What was it?
มันคงไม่หันมาหรอกมั้ง
เดี๋ยววิ่งแล้วกัน
ชีพหายแล้วเฮ้ย
Probably nothing.
ไอ้เหี้ยตกใจเลยโอ้โห
นี่ไง
Oh no.
โอ้โหนี่มันแย่กว่าเดิมอีก
จีเซส
นี่มันแย่กว่าเดิมอีกไง
ไอ้เชี่ยไอ้ตัว
โอ้โห ไอ้เหี้ย
I pay a ransom for the de Rune children,
นี่มันแย่กว่ารอบที่ แล้วอีกนะ
and I have to capture them myself.
นี่มันอัศวินที่มันไปฆ่าพ่อแม่ให้นี่หว่า
เออเหี้ยดูไอ้นี่มันดาร์คเวเดอร์ชัดๆไอ้สัส
These Plantagenets are useless.
He killed my parents.
เท่ว่ะ
สักพักไอ้เหี้ยนี่คือพ่อ
He's going to slaughter us.
เรา
Melly! Run!
แมรี่รับเย็ดเข้ถังระเบิดว่ะ
โอ้ นี่ไง
รอเหี้ยอะไรล่ะ
Guards ahead!
วิ่ง
Take them out, Amicia!
แล้ววิ่งไปทางไหน
The Inquisition!
It's the girl and her brother.
แล้ววิ่งไปทางไหน
What the hell did you do?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Stop!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Nothing! We didn't do anything! They want Hugo!
บอกให้สู้อ่ะหรือไง
เอา
Stop, you assholes!
What the fuck
วัดวัด วัดทำอะไร
Don't worry.
เนี่ย
It'll be quick and painless.
กระติกป่าผม อ๋อ
No!
อ๋อให้ให้นี่มันโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
หมอ
get ละ get ละ
ให้ให้มันจับตัว
ไม่ไม่ใช่เราต้องยิงหัวมันก่อนที่มันจะมาฆ่าไอ้คนช่วยเราไง
อ๋อ
ต้องมานั่งดูนี่ใหม่อีกไอ้เหี้ย
แล้วไม่บอกเชี่ยอะไรเลย
เออ เดี๋ยวนี้เกมมัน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 เอาแล้วนะมันเริ่มเอาเราแล้วเฮียหลัง chapter หลังๆเนี่ย ว่า คงเป็นอีก chapter หนึ่งที่
I pay a ransom for the de Rune children,
ยาวเกือบชั่วโมงแน่ๆเลยเฮีย
and I have to capture them myself.
กลัวมึง ตัดเฉยเหี้ย งั้นยาวแน่
เอ้ย E skip ได้ไหม
These Plantagenets.
Guards ahead!
อืม
มาไอ้เฮีย
Take them out, Amicia!
Oi!
They're coming.
The Inquisition!
It's the girl and her brother.
What the hell did you do?
นี่ไง
แตกหนึ่ง
หนังสติ๊กสไนเปอร์
Nothing! We didn't do anything! They want Hugo!
แตกสอง
Get out of here!
ไป เฮียมา
Forward! Failure will not be tolerated!
This is our way out! Hurry!
เก็บเก็บของ เก็บของ
Don't slow down, Hugo! Follow Melly!
Follow me เลย
Amicia!
I won't let them get you!
อามิเซีย
Stop running!
เย็ดเข้มันเดินมาหมด เท่ชิบหาย
Deliver Hugo to us!
ยี่ว่าเดิมเป็นดาร์ธเวเดอร์เลยโคตรเท่เลยมั้ง
อยู่ในฟาเธอร์ แล้วแล้วยังไงต่อ
They're coming up.
แล้วยังไง ต่อ
Don't have much time.
ยังไงต่อ
นาเตอร์เล่นควัน
Locked.
เฮ้ย
Shit.
ปาหัวมันไม่ได้เหรอไปทางไหนวะอ๋อประตู
ว่าเดี๋ยวมันอ๋อมีประตูเดี๋ยวรอรอมาก่อน
มาดิ มึงมาดิ
Let's go.
อืม พี่ง้างอะรอแล้วน้อง
โอเคไปได้
Archer to the left.
ไป
Get down.
ไปไปไป มีพลธนูแน่เลย
แตก
ธนู วี เอส หนังกระติกหนังกระติกชนะเว้ย
นี่เย็ด เป็ด
Let's go.
กูอยากทำแบบนี้มานานแล้วเฮีย
หนังกระติกอิ มบอทกัน
The hatch there. That looks like our way out.
There's a chain.
รูปอะไรวะ
Melly.
F รูป
Come on, come on.
Come on come on
อ๋อ เร็วเร็วเร็ว
ขอรูทของก่อน
They've opened the door!
เชี่ย
เฮ้ยมันพังมาแล้วระวังมา จากข้างบน
I'll take care of them.
โอ้โห
เต็มเลยสัตว์
Shut up!
พ่อมึงเยอะไป
Shut up!
เสร็จยังวะเสร็จยังวะ
Leave us alone!
ยังไม่เสร็จไปไป
มันเยอะ มันเยอะ
นี่
เฮ้ย ทันไหม
Amicia!
เอ้ย ทันปะวะ
Come on!
Come on
เร็ว
อ๋ออ๋อโอ้ยโอ้โหยัดเคเชี่ยนี่อย่าให้กูมีหลายอันนะ โอ้โหยัดเค
Amicia!
ใช้ศพเป็นโลกกำบังไง โอ้โห อ้าว
It's Arthur! They have to hurry!
ไอ้เหี้ย ถังระเบิดแม่งดีว่ะ ถ้าเราใช้ได้บ้างน่าจะเท่
Let's go, let's go!
ว่าไหม
ถ้าเรามีสักอันน่าจะดี
จะไปปาดหน้าพวกเหี้ยนี่ให้มันเลยสัตว์ แต่ว่าเราเสียนี่ไปเยอะมากเลยนะทรัพยากรของเราเนี่ย
ได้ดิ
อ่ะ เอาจบแล้ว <laughs> เอา
จบแล้ว
จบจบง่ายงี้เลยเหรอเอาเอางี้เลยเหรอ ฮะ บ้านะ อะไรเนี่ยจะจบก็จบงี้เลยเหรอวิ่งมาไกลแค่ไหนวะเนี่ย
โอเคครับแล้วก็เจอกัน อี พี หน้าแล้วครับผมบ๊ายบาย
ทำไมมันจะจบมันก็จบง่ายออกมา
Do you know where we're going? Right now, we have to hide.
แต่คนนี้ หน้าตาเหมือนเรายังไงไม่รู้อะ
Arthur and I know a place.
เออเออว่ะ
And Lucas,
เหมือนแฝดเลย
he's waiting at your chateau.
ผมเหมือนกันด้วยนะ
เออหน้าตาก็คล้าย
All in good time.
เฮ้ยแฝดแล้ว
We're going to
เหมือน
มั้ง
see Lucas again.
อามิเซียตอนโตอะมึงคิดแบบกูปะ
I hope so.
ทำไมกูรู้สึกเหมือน ตอนนี้มากเลย
I like Lucas. He's nice.
Save your breath, Hugo. We're on the right track. Let's